สวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆน้องๆคลิปนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาทัวร์นะครับร้านใหม่นะครับที่เราจัดวางของหรือว่าชุดลำโพงแต่ละรุ่นละรุ่นนะครับพี่ๆน้องๆก็ นี่นะครับผม ถือว่าประสบผลสำเร็จไปได้ว่าเยอะแล้วนะครับผมพี่ๆน้องๆอยากได้ตัวไหนนะครับมีของขายหมดนะครับผมนี่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยครับผม พวกปลั๊ก XLR พวกอะไรพวกนี้นะครับผมนี่ครับผม ปลั๊กตัวไหนนะครับมีหมดเลยนะครับผมเลือกได้เลยนะครับแล้วก็มีหัวสเปคอนนะครับเนี่ยตัวนี้เป็นของลีดแล้วก็มีของมิซูมินะครับผมก็เยอะอยู่นะครับผมแล้วก็มีสายนะครับผมมีสาย ด้วยนะครับผมมีสายพวก XLR นะครับผมนี่นะครับแบบเป็นสายแจ็คก็มีนะครับผมนี่นะครับผม นะครับมีหมดนะครับแล้วก็เยอะนะครับ10 เมตร5 เมตรเมตรครึ่ง2 เมตรนะครับ15 เมตร20นะครับมีหมดนะครับตรงนั้นผมไม่ได้พานะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่วางนะครับที่วางโน้ตไอ้พวกเขาร้องเพลงกันนะครับผมเนี่ยครับขาวางแล้วก็มีพวกเนี่ยครับผม ขาตั้งไม้นะครับผมนี่ก็เป็นพวกแหลกนะครับของ Compact นะครับ ตรงนี้นะครับผมเยอะแยะนะครับผมเยอะแยะแล้วก็โซนด้านหลังของผมจะเป็นโซนดอกลำโพงนะครับผมก็คือเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวผมพาไล่ดูแต่ละรุ่นแล้วก็จะมีพวกดอกแหลมด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับผม แต่ละรุ่นนะครับผม มีหมดนะครับผมมีแต่ละรุ่นนะครับมี 440 นะครับเยอะแยะนะครับผมเนี่ยแนะนำราคาก็ติดตรงนี้เลยนะครับผมจะเลื่อนช้าๆนะครับพี่ๆน้องๆแล้วก็พี่ๆน้องคอยดูเอาแล้วว่าถูกใจตัวไหนนะครับแล้วก็ ดูไม่ได้ตัวนี้ก็ขาย นะครับตัวนี้เป็นจรวดนะครับแล้วก็เป็นได75นะครับแล้วก็มี Neo นะครับ Neo ก็เห็นไหมครับตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กๆแต่ราคา โคตรแพงฮะเป็นพัน 1,200 1,300โน่นนะครับผมแล้วก็มีดอกนะครับผม ดอก5 นิ้วนะครับตัวนี้ เยอะแยะนะครับเนี่ยก็เพิ่งเอาเข้ามาขายนะครับตัวนี้เป็นน้องใหม่นะครับน้องใหม่ ดอก4 นิ้วนะครับผมนี่4 นิ้วนวลใจตัวนี้ มันมองเห็นผมชัดไหมเนาะ นี่นะครับผม นะก็เป็นดอกที่มีแหลมอยู่ในตัว5 นิ้ว6 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น8 นิ้วดินดำนะครับไฟเตอร์นี้ก็10 นิ้วไฟเตอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวนี้เป็น coaxial นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้เป็น coaxial นะครับ10 นิ้วนะครับแล้วก็มีดอกที่มีแหลมในตัวนะครับตัวนี้เป็นดอกที่มีแหลมในตัวนะแล้วมีวกไว้วางอะไรระเปะระปะนะครับผม15 นิ้ว18 นิ้วอยู่ด้านล่างนะครับผม ด้านบนก็จะเป็นกลางนะครับด้านล่างก็จะเป็นดอกเบส sub นะครับดอกเบส sub 18 นิ้วราคาตาม สถานการณ์ตามรุ่นเลยนะครับ มันมองไม่เห็น <laughs> 18 10 อะไรอยู่ด้านล่างนะครับ เยอะนะ ก็พี่ๆน้องก็ถ้าอยู่ใกล้ๆเพชรเกษม 68 หรือว่าเขตบางแคนะครับ พี่ๆน้องก็แนะนำเข้ามาเลือกมาชมได้นะครับ เราอยากได้ตัวนี้เราเอา เราไม่ชอบตัวนี้เราก็ผัดได้นะครับ ถ้าสั่งของจากทางออนไลน์นะเราไม่สามารถเลือกได้นะครับผม แล้วก็มีพวกมิกเซอร์พวก mix ใบต่างๆนะครับ มีไมลอยนะครับของ ไมโครเทคนะครับของไมโครเทคตอง9มีแต่ไมโครเทคซาวเวสนะครับผมแล้วก็ คนนั้นคอมแพคนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็จะพาพี่น้องมาดูนะครับ นี่ด้านหลังผมก็จะเป็น ซุดนะครับ <laughs> นี่คือยังไม่หมดนะครับ ถ้าเอามาวางหมดรุ่นในร้านผมนะไม่มีที่วางนะครับผมมันเยอะจริงๆนะครับผมนี่ก็เบื้องต้นนะครับ ก็วางให้พี่ๆน้องได้ดูเบื้องต้นนะ ตัวนี้เบส sub นะครับ15 นิ้วไปพร้อมกับคอลัมน์พี่น้องดูในกล้องสวยไหม สวยไหมครับผมแนะนำเลยนะครับผม มี Active นะครับแล้วก็จะเป็นมอนิเตอร์12มอนิเตอร์15นะครับผมตัวนี้มี Active ในตัวนะมันเป็นมอนิเตอร์นะครับผมแล้วก็แนะนำนะใช้นะครับมีโมดูลอยู่ในตัวนะครับไม่ต้องจำเป็น เราคัดให้ได้นะครับผมไม่ให้มันวีดไม่ให้มันหอน ลองประชิดอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับยังไม่วิดไม่หอนเลยนะตัวนี้จูนได้นะครับผม คอลัมน์5 นิ้วนะครับ5 นิ้ว 4 นิ้วอันนี้ก็5 นิ้ว อั <laughs> นนี้ก็4 นิ้วนะครับผม4 นิ้ว5 นิ้ว5 5 4เป็นดอก5 นิ้ว4 ดอกนะครับ6 นิ้ว5 นิ้วอุ้ยเยอะแยะนะครับพี่น้องใกล้ๆนะเข้ามาดูเลยนะครับผม นี่ครับผมมีหมด มีปลั๊กไฟพวก power นะครับผมร้านยังตั้งไม่เสร็จนะครับผม ตรงนี้ก็มีขาตั้งนะครับผมใครสนใจนะครับผมที่วางแท่นลำโพงนะ เนี่ยตัวนี้โต๊ะยาวๆสวยๆนะครับเห็นขาย 1,500 1,600 ประมาณนี้ผมจำราคาไม่ได้หมดนะครับผมนี่นะครับ8 นิ้ว10 นิ้วนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผมที่พี่ๆน้องเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมคือโมดูลทั้งหมดเลยนะแล้วก็จะมี passive ด้วยสลับปนเปกันไปนะครับผม นี่เลยนะครับสวยๆนะครับก็กำลังจะเปิดตัว <laughs> ก็วางสเปะสปะนะครับยังไม่ได้เต็มร้อยนะครับผมตัวนี้ก็เป็นเบส18 นิ้วออกใหม่นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับผมอุ้ยนุ่มนะครับนุ่มลึกกระชับนะครับตัวนี้ ถ้าเป็นร้านอาหารนะครับถ้าผมแนะนำเลยนะครับร้านที่ไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ถ้าไม่ใหญ่มากนะครับผมแนะนำเลยนะครับ18ตัวนี้เบสมันนุ่มลึกกินใจนะครับผม ถ้าเราไปเปิดร้านอาหารนะครับผมเอาตัวนี้ไปเนี่ยคือจบนะครับผมตัวนี้ผมยังไม่รู้ชื่อเลยโอ้ ไม่รู้เขาเรียกกันยังไงไม่ใช่ว่าเรียกกันยังไงพี่เตียงเป็นคนตั้งนะครับผม ตั้งรุ่นอะไรไม่รู้บางทีผมก็ลืมไม่จำ <laughs> มัน บางทีมันแบบตัวมันยาวแล้วก็จำยากนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยจะได้จำหรอก เพราะว่าพี่เขาเป็นคนตั้งนะ ตัวนี้นะครับ แต่ว่าอยากแนะนำนะครับ แต่ว่าเสียงนี้ผมฟังมาแล้วนะครับ ผมตัวนี้นุ่มลึกนะครับ เห็นบอกว่าปรับแต่งจาก QS8 นะตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะสไตล์นั่นแหละ แต่ว่าปรับภายในด้านในใหม่นะครับ ตัวนี้เสียงดีนุ่มลึกนะครับ ร้านอาหาร2ใบพอนะครับ คุมเหลือๆนะครับผม 12 13 6 นิ้ว 6 นิ้วตัวนี้เสียงใส ละเอียดนะครับ เข้าใจคำว่าใสแบบสะอาดไหมครับผมตัวนี้นะครับใบละ 6,000 แพง แต่ว่าเสียงเกินตัวเกินราคานะครับ ผมคุ้มกับราคาที่จ่ายนะครับ พอประมาณนะครับพี่ๆน้อง นี่เลยนะครับ ผมพอประมาณ ก็ให้พี่ๆน้องๆได้ดูร้านถือว่าเกือบจะเสร็จแล้วนะครับผมก็พยายามไล่มาวางของระเกงระกางนะครับ เนี่ย ของเนี่ย คือไฟก็ยังเดินไม่สุด <laughs> ยังเดินไม่สุดอะไรเลยนะครับพี่ๆน้องก็พอประมาณนะครับ แต่ว่ามีของขายหมดนะครับ ขอแค่พี่ๆน้องๆสอบถามเข้ามานะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสวัสดีครับ